สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนตั้งมาโคร เมาส์ CM Storm HAVOC เกม PB กันนะครับ ทำตามผมกันเลยนะครับ เริ่มจากลูกซองก่อนเลยนะครับ สคริปต์ที่หนึ่งเริ่มจากการตั้งชื่อครับ M1887 W แล้วกันนะครับ ภาพแล้วก็ตั้งตัวนี้ให้เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ตั้งให้เป็น 24 แล้วก็กดภาพคลิกซ้ายหนึ่งที 3 1 แล้วก็คลิกซ้ายอีกหนึ่งที กด stop แล้วก็ลบตามผมเลยนะครับ แล้วก็กด save แล้วก็ apply แล้วก็มาตั้งปุ่มเหมือนครับ ตั้งปุ่มยิงให้เป็น 1887 ปั๊บ แล้วก็กด apply ครับ เสร็จแล้วครับ ลูกซอง ต่อไปก็สไนนะครับ สคริปต์ที่2เป็นสไนเริ่มจากตั้งชื่อเหมือนกันครับ ผมจะตั้งเป็น M200 แล้วกันนะครับปั๊บ เสร็จแล้วครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตั้งให้เป็น 24 ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตั้งให้เป็นอันนี้ แล้วก็คลิกขวา คลิกซ้าย 3 แล้วก็ 1 ครับ แล้วกด stop ตัวนี้ไม่ต้องลบอะไรนะครับ เซฟเลยปั๊บ กดเซฟแล้วก็กด apply แล้วก็มาตั้งปุ่มกันครับ M200 ปั๊บ กด apply เสร็จแล้วครับ ทีนี้เรามาลองกันเลยครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับเริ่มที่ลูกซองกันก่อนเลยนะครับ
เพื่อเป็น
นี่คือยิงแบบธรรมดา นี่ผมจะใช้มาโครนะครับ
โอ้โหนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้ เล่นกับหมู ลูกหมูสามตัว โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ต่อไปสไนครับ คือยิงแบบธรรมดานะครับ นี่มา แบบมาโครเลยนะครับ
ป๊อกเด้งสองดอกลูกหมูสามตัว โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
โอเคนะครับ